ของชาวนครสวรรค์เสี่ยยี่นะเจ้าของทอสายยนต์แล้วก็เป็นของชมรมประธานชมรมเสือเสียตัวพวกเราปรบมือต้อนรับท่านหน่อยนะ
อ่า
ครับ
ครับในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณท่านประธานกลุ่มบริษัทเคทิสคุณประพันธ์นะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในเสือสิบเอ็ดตัวในกลุ่มของผมนะฮะก่อนอื่นผมแนะนำตัวผมเองนิดหนึ่งผมชื่อพิชัยวงแก้วโพธิ์ทองนะฮะเป็นประธานกลุ่มบริษัท พอสายกรุ๊ปนะฮะก็มีทั้งพอสายยนต์นะฮะพอสายซิ่งนะฮะมีหลายๆบริษัทเหมือนกันนะครับ ในในการแข่งขันครั้งนี้นะฮะผมจะแนะนำกลุ่มเสือสิบเอ็ดตัวนิดหนึ่งนะฮะขอเรียกชื่ออันนี้ซอจริญญานะครับ ครับอันนี้ซอแดงนะฮะเสือสิบเอ็ดตัวนะครับอันนี้สเล็กนะครับมาจากเหนือเลยอันนี้สมสินชัยแสงเรืองแสงนะเป็นอดีตนักข่าวมติชนนะครับครับอันนี้คุณเหยินนะฮะเจ้าของฟาร์มไก่นะฮะอันนี้คุณเซง เจ้าของร้านขายเครื่องอเนกประสงค์นะฮะ มี จะมีวันที่จะแจกเครื่องยนต์อเนกประสงค์วันไหนจะแจ้งให้ทราบ นะครับ อันนี้สงวนนิพากรอดีตอดีตผอ.นะฮะผอ.การวิชาชีพนะครับอันนี้กลุ่มของ ของโพธิสารอันนี้ครับครับนะครับ ครับอันนี้คุณเด้งนะฮะเจ้าของร้านแก๊สนะฮะ ครับอันนี้คุณสมศักดิ์ครับคุณสิงห์นะฮะ อันนี้คุณพงษ์นะฮะคุณพงษ์มาจากเหนือเลยอันนี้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 ชื่อเขียงตี้นะฮะ แจกข้าวสารอยู่ที่ อยู่ที่ ตากฟ้านะฮะ แต่วันนี้ไม่ได้ไม่ได้เตรียมข้าวสารมาเนื่องจากข้าวสารมีจำนวนมากนะฮะถ้าใครสนใจไปตากฟ้านะเขาบอกว่าตอนนี้ขายข้าวสารไม่ได้มีแต่คนมารอแจก <laughs> นะครับ ครับในการครั้งนี้นะกลุ่มเสือสิบเอ็ดตัวก็มีโอกาสที่ร่วมกับกลุ่ม กลุ่มบริษัท แขทิศมหาลัยเจ้าพระยาวิทยาลัยนครสวรรค์ร่วมกับบริษัทเล็กตะซอยจำกัดพร้อมกับโรงแรมแกนสนุเจ้าของสถานที่นะครับครับในโอกาสนี้ที่มี มีมีส่วนร่วมนะฮะในการที่ มอบสินน้ำใจ ให้กับ พวกเราที่เดือดร้อนในเรื่องตัว ไวรัสโควิดกันนะฮะนะครับก็แจกกันหลายๆที่นะฮะแจกกันหลายๆที่ผมเองในส่วนของในชมรมวิ่งหกสามศูนย์ก็แจกอยู่ตรง ตรงไอ้บ่อบำบัด น้ำเสียของเทศบาลนะฮะแต่ก็เป็นช่วงๆนะฮะไม่ได้แจกทุกวัน <laughs> นะครับนะแต่ของของทางกลุ่มนี้แจกมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกแล้ว นะจนแจกไปเรื่อยนะฮะจนใกล้ จน ให้มันพ้นวิกฤตโอกาสตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ในการครั้งนี้ก็ ก็ขอขอบคุณนะที่มีส่วนร่วมในการมาตรงนี้นะครับ ครับขอขอบคุณการพวกเราครับขอบคุณการขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญคุณประพันธ์ค่ะ
ครับ
ปรบมือต้อนรับหน่อยค่ะ
สวัสดีนะครับ พี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับและบางท่านอาจจะมาจากใกล้เคียงนะครับ ผมในนามของคุณประพันธ์นะฮะซึ่งจริงๆก็เป็น ซี อี โอ นะฮะของกลุ่มโรงน้ำตาลโรงน้ำตาลบ้านแก่งรู้จักใช่ไหมฮะที่นครสวรรค์นะฮะ โรงน้ำตาลรวมผลนะครับซึ่งท่านคุณหมอก็ดูแลอยู่นะครับแล้วก็โรงน้ำตาลที่เกษตรไทยที่ตาคีนะครับแล้วก็ที่อุตรดิตถ์นะครับจริงๆก็เป็นคนนครสวรรค์นะครับเราประกอบอาชีพโดยสุจริตก็ทำอุตสาหกรรมนะครับ เราอาจจะโชคดีกว่าคนอื่นคือเราได้มีโอกาสได้ทำธุรกิจที่ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เจอภาวะวิกฤตเหมือนกัน นะต้องบอกว่าธุรกิจวิกฤตเที่ยวนี้มันวิกฤตไปทั่วประเทศไทยเลย เพียงแต่ว่า เรายังมีศักยภาพที่จะช่วยเหลือ คนเดือดร้อนกว่าเรานะพี่น้องทุกท่านเนี่ยเป็นคนสำคัญท่านมีความสำคัญต่อครอบครัวท่านมีพี่มีแม่มีลูกมีอะไรต่างๆต้องดูแลมี ความเดือดร้อนอ่ะ เราขอว่าเราส่วนหนึ่งคือขอให้เราช่วยกันและกันเพราะเราเป็นคนไทยนะเราต้องมีจิตใจที่ช่วยเหลือกันนะครับเพราะฉะนั้นทางกลุ่มเรานะซึ่งมีมหาลัยเจ้าพระยาด้วยนะครับนะก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เจ๊กนะทางทีมมหาลัยเจ้าพระยาก็มาช่วยทุกวันผมเพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะในในในการนั่นนะส่วนใหญ่จะอยู่ที่กรุงเทพนะต้องขอบคุณ ทางโรงแรม ไทยวิษณุนะครับเจ้าหน้าที่เขาช่วยดูแลนะครับหรือรวมถึงเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับทางนะก็มาช่วยดูแลจัดระเบียบอะไรต่างๆจะสังเกตว่าเรายังมี เรื่องเต็นท์อะไรต่างๆนะทางเทศบาลก็ช่วยมาจัดให้ไม่งั้นมันต้องแออัดนั่งต้องตาก ตากแดดอะไรต่างๆลำบากนะ ก็ผมว่าอย่างน้อยสิ่งที่อำนวยความสะดวกบ้างนะก็เป็นสิ่งที่ความจริงใจของคนนครสวรรค์ให้คนนครสวรรค์ นะครับ ก็หวังว่ายังไง เราต้องช่วยกันฝ่าฟันวิกฤตกันให้ได้ผมยังเชื่อว่าเมืองไทยมีศักยภาพนะเมืองไทยเรามีน้ำใจนะครับเราจะต้องช่วยกันฝ่าฟันมันให้ได้นะครับ เรายังพอมีศักยภาพที่จะมาช่วยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะแล้วพร้อมนี้นะครับเราเราก็มีเตรียมที่ว่าพวกคู่ค้าของเราคือใครครับบริษัทแลคตาซอยนะ เป็น นมที่อร่อยนมที่นั่นนะก็จะได้ บางครั้งติดไม้ติดมือไปบ้างนะขนมเสี่ยงไฮ้นะครับแล้วก็รวมถึงขนมเจเล่ซึ่งน้องๆก็จะได้สามารถติดไปนะไปไปไปทานอะไรด้วยนะครับ ก็มีความตั้งใจที่จะ แจกนะให้กับพวกเราเพื่อฝ่าฟันวิกฤตได้ผมเข้าใจถึงความเดือดร้อนนะมันเดือดร้อนต้องตั้งเราต้องช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับ ก็ให้รู้ว่า เราในฐานะนครคนนครสวรรค์มีความรักและมีความผูกพันซึ่งกันและกันนะครับก็ขอเอาใจช่วยแล้วก็ให้ฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะครับและครั้งนี้ก็เลยทางพวกทีมเสือเสียตัวบอกโอ้ยงั้นผมขอมาร่วมด้วยเลยละกันจะได้มามาร่วมร่วมร่วมมา ทำทำความดีร่วมกันนะครับ ครับก็คงไม่กวนเวลานะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแย่งซีนทางอาจารย์เจ๊กหมดนะครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณคุณประพันธ์เป็นอย่างสูงนะคะ เห็นไหมคะ คุณแม่